สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่พาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับ Game Online ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ สำหรับเกมที่ผมจะมา Review ในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเกม Brave Heart Tale of Lost City นะครับ ซึ่งเป็นเกมบนมือถือนะฮะแนว Action MMORPG นะครับจากค่าย Game Dreamer นะครับ ก็ความน่าสนใจของเกมนี้นะฮะนั่นก็คือ กราฟิกนะครับแล้วก็ gameplay นะฮะที่ดูคล้ายกับ Game Online ชื่อดังอย่าง Tree of Savior นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าตัวเกมเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราเข้าเกมครั้งแรกนะฮะเราก็จะเจอกับหน้าจอสร้างตัวละครนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยจะมีอาชีพให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด3อาชีพนะฮะนั่นก็คือ Swordsman นะครับ Mage นะฮะหรือจอมเวทนะครับ Archer นะฮะหรือก็คือนักธนูนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยพอถึงเลเวล15นะฮะก็จะมีอาชีพขั้น2ให้เลือกนะฮะอย่าง Swordsman นี่ก็จะมีแยกออกมาเป็นCrusader กับ Gladiator นะครับ Mage นี่ก็จะมีขั้น2ก็จะเป็น Wizard กับ Dark Wizard นะครับ ส่วน Archer เนี่ยขั้น2ก็จะเป็น Gunslinger กับ Hunter นะฮะ ซึ่ง พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีขั้น3กับขั้น4ด้วยนะครับแต่ว่าจะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น อาชีพให้เลือกแบบเป็นเส้นตรงนะครับ ก็คือจะมีให้แยกตอนเป็นขั้น2นะฮะ ก็อันนี้แต่ละอาชีพเนี่ยเราก็เลือกเพศได้นะจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะฮะ ชื่อนี่ต้องใส่ภาษาไทยเท่านั้นนะฮะใส่ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ อันนี้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้พอเราเข้าเกมมานะฮะก็จะมีระบบ แนะนำเบื้องต้นนะฮะวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับก็จะสอนบอกหมดเลยนะฮะอันนี้ก็เราให้เรากด quest นะครับ ตัวละครก็จะวิ่งไปหา NPC หรือว่าไปยังจุดหมาย
ดื่มสักแก้วสิ
โดยอัตโนมัตินะฮะ
แล้วเธอจะลืมความทุกข์ทั้งหมด
อันนี้บางตัวละคร NPC บางตัวก็จะมีเสียงพากย์ด้วยนะครับเป็นพากย์ภาษาไทยนะฮะ
การเดินทางอันยิ่งใหญ่เริ่มขึ้นณบัดนี้
นี่นะอันนี้แค่เรา คลิกที่ชื่อ quest นะครับมันก็จะวิ่งไป
นี่
ทำภารกิจให้โดยอัตโนมัตินะครับ
มาเล่นกับฉันแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็น วิ่งหา NPC หรือว่าจะไปโจมตี monster เนี่ยก็คือทำให้หมดเลยนะฮะ นี่พอเราทำ quest ไปเรื่อยๆเราก็จะปลดล็อก skill ใหม่แล้วก็จะได้ item แต่พอเลเวลถึงระดับที่กำหนดก็จะปลดล็อกระบบต่างๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบวกการอัปเกรด
ฮ่าฮ่ายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
หรือว่าเรื่องสัตว์เลี้ยงนะฮะ เห็นว่าเอฟเฟกต์นี้ก็ดูสวยงามดีนะครับ อันนี้มีวิ่งไปเก็บของนะครับ คือเราแทบจะไม่ต้องเล่นเองเลยนะฮะคือแค่คลิกที่ชื่อ quest เนี่ยทำให้ทุกอย่างนะฮะ เนี่ยพอเลเวลถึง ก็ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ
กดที่รูปประจำตัว เปิดหน้าตัวละคร เลือกแท็บ skill
อันนี้อัปเกรด skill นะฮะ
กดเครื่องหมายบวก up level skill คือหัวใจของการต่อสู้ อย่าลืมมา up skill บ่อยๆนะ
คืออันนี้อัพ skill นี้ใช้เงินอัพได้เลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมเนี่ยเรา เล่นแบบเล่นเองก็ได้ฮะซึ่งเล่นแบบแนว action นะครับก็คือจดกดโจมตี กดใช้ skill เดินหลบ หลีกการโจมตีได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ถ้าไม่ว่างก็เปิด bot นะฮะเปิด bot เอานะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนไปที่ตัวละคร อีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นเอาไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละคร Gunslinger เลเวล35ที่ผมเล่นเอาไว้นะครับซึ่ง ถ้าฟังเสียงเพลงตอนนี้ก็คือเป็นเพลงต้อนรับวันตรุษจีนนะครับ เสียงในเกมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโหมดต่างๆนะฮะโหมดการเล่นต่างๆภายในเกมนี้นะฮะ อันแรกก็คือจะเป็นเรื่องของ dungeon นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยพอเราปลดล็อกมาได้แล้วเราสามารถที่จะเข้า dungeon กดเข้า dungeon เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็จะมีทั้ง dungeon แบบเดี่ยว dungeon แบบทีมอันนี้ dungeon แบบเป็นทีมนะครับ อันนี้ก็คือมีคนกด สร้างปาร์ตี้เพื่อเข้า dungeon นะฮะก็จะส่งคำเชิญมานะฮะเราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับถ้าเกิด dungeon นั้นเลเวลเราสามารถเข้าได้เนี่ยเราก็กดรับได้เลยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะต้องรอคนกันสักนิดนึงนะครับ เต็มแล้วนะฮะ4คนนะครับ ปาร์ตี้หนึ่งเล่นได้สูงสุด4คนนะครับ หรือจะปาร์ตี้กันใน World Map ก็ได้นะฮะตีมอนกันใน World Map 4 คนก็ทำได้นะครับ นี่ผมเปิดบอท ให้มันเล่นให้เลยนะฮะคือบอทเนี่ยเราเปิดที่ไหนก็ได้นะครับจะเปิด ใน dungeon ใน World Map ใน PVP ก็ทำได้หมดนะฮะ มีกัน4คนยิง skill กัน ล้นจอนะฮะ เรียกว่ายิงกันทีนี่แบบว่า มองแทบไม่เห็นเลยว่าตัวละครเรายิงอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่ก็จะเป็นการตะลุย dungeon นะครับซึ่งท้ายฉากเนี่ยก็จะเจอบอสนะฮะ แต่ละคนนี้ก็เลเวลสูงๆทั้งนั้นนะครับ37 40 46แบบว่าเลเวลนี่ เจอบอสรับรองแป๊บเดียวนอนแน่นอนนะฮะ ไปถึงบอสนอนนะครับ มาแล้ว เป็นราชาก้ามปูนะครับ4 รุม 1เข้าไป นี่นะฮะนอนไปแป๊บเดียวนะครับ นี่ก็จะมีให้ เลือกสุ่มของรางวัลนะครับ แล้วก็ออกจาก dungeon นะฮะ โอเคเมื่อกี้นี้ยังพูดไม่จบนะฮะคือว่า นอกจาก dungeon เดี่ยว dungeon ทีมนะฮะ พอแล้วไม่เข้าแล้วก็ยังมี dungeon โบนัสนะครับคือ เล่นแบบ เหมือนฟาร์มเงินฟาร์ม EXP นะฮะก็คือเล่นไปยาวๆเลยเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ เพื่อที่จะฟาร์มเงินฟาร์ม EXP นะครับ แล้วก็มีแดนมายาโรจนะนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น dungeon ที่ จำกัดจำนวนครั้งในแต่ละวันนะครับในการเข้าไปเล่นนะฮะก็จะได้ ของรางวัลนะครับเอาไว้สำหรับอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็อันนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู arena นะฮะ arena เลยก็คือลานประลอง PVP นะครับก็คือ อันนี้ที่จะสุ่มคู่ต่อสู้มาให้เลือกทีละ3คนนะครับถ้าเกิดเราคิดว่า เราสู้ไม่ไหวนะฮะเราก็สามารถที่จะ refresh เปลี่ยนคู่ต่อสู้ได้นะครับ ดูถามว่าดูยังไงสู้ไหวไม่ไหวนะฮะก็ดูพลังลบข้างล่างนะครับก็มีบอกหมดนะฮะว่าของใคร มีพลังลบเท่าไหร่นะฮะและของเราเนี่ยก็คือ อยู่ตรงใต้หลอด HP มุมซ้ายบนนะฮะ ของผมนี่มีอยู่ 87,000 นะครับ นะดูของคนอื่นนี่เขา ซัดไป 190,000 200,000 นะฮะ ไม่ต้องสืบนะฮะสู้ไปก็ไม่ชนะนะครับ ดูสิมีใครจะต่ำๆพอให้สู้ไหมแทบไม่มีเลย หลักแสนกันหมด อ่ะหลักแสนก็หลักแสน สู้ได้วันละ5 ครั้งนะฮะ PVP อันนี้ใน PVP เนี่ยก็ เปิดบอร์ดได้นะฮะ เปิดบอร์ดได้หมดนะฮะเปิดได้ทุกที่นะครับ สู้มันจะมีลุ้นบ้างไหมเนี่ยแสนระหว่าง100,000กับ 80,000อ้าวเกิดอะไรขึ้น มีค้างนิดนึง นั่นแหละฮะ พลังลบต่างกัน ขนาดนี้ก็สู้ไม่ได้หรอกครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดถามว่าเราจะพัฒนาเราจะเพิ่มค่าพลังลบของตัวละครเนี่ยจะทำไงนะฮะ ก็พัฒนาตัวละครไปนะครับ มีอะไรให้ทำบ้างนะฮะมีเยอะแยะไปหมดนะครับเริ่มตั้งแต่อันแรกนะฮะ อัปเกรด skill นะครับแล้วก็เติมแล้วก็ใช้เงินในเกมนะฮะ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะฮะอัปเกรด skill ไปเรื่อยๆนะครับ อัปเกรดไปจนถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็จะต้องใช้หนังสือนะครับเพื่อที่จะ อัปเกรดไปยังขั้นถัดไปนะฮะ นี่อันนี้อัปเกรดมาจะถึง30มันก็มีขั้นต่อนะฮะ พอใช้หนังสือไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้ยืดต่อไปอีกเป็นเลเวล50นะครับ skill นี้อัพไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ถัดไปเราไปดูตีบวก item นะครับ ก็ถ้ามี item ตามที่กำหนดนะฮะแล้วก็ใช้เงินนะครับเราก็ตีบวกได้เลยนะฮะ นี่เรียกว่าหลอมสกัดนะครับ นี่ฮะตีบวกบวก21นี้บวกไปบวกไปเรื่อยๆนะฮะ ยังไม่พอถ้าเกิด เราขี้เกียจกดเรากดหลอมสกัดทันที บวกจนถึง เลเวล30ก็ยังไม่สุดนะฮะยังบวกได้อีกนะครับ มีลบทะลวงดาวนะฮะทะลวงดาว ก็ใช้ item เป็นก้อนหินทะลวงดาวนะครับ อันนี้เราก็ เพิ่มดาวอัปเกรดดาวไป อันนี้เห็นมันเป็นสีขาวไปเป็นสีเขียว อันนี้อัพจนเต็มแล้วนะของหมดนะฮะ คือถ้าเกิดไอเทมชิ้นไหนเนี่ยมีไม่พอแล้วเราต้องการเพิ่มนะฮะแค่กดที่ชื่อไอเทมนะฮะแล้วกดดูวิธีรับ อันนี้กดชื่อไอเทมกดวิธีรับนะฮะ มันก็จะบอกมีบอกหมดเลยนะฮะว่าเราสามารถไปหาไอเทมชิ้นนี้ได้ที่ไหนบ้างนะฮะหรือว่า ซื้อได้ที่ร้านค้า NPC ตัวไหนนะฮะ ก็มีบอกหมดนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะมีฝั่งเครื่องประดับนะครับ สามารถใส่เครื่องประดับ เข้าไปได้อีกนะฮะ มีเรียกว่าเยอะเยอะเยอะเลยนะฮะเยอะ ถัดมาสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงนี่ตอนแรกนี่ก็คือ เราจะได้มาเป็นชิ้นส่วนนะฮะเราต้องสะสมชิ้นส่วนให้ครบแล้วเราก็จะปลดล็อกออกมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ชิ้นส่วนนี้ได้จากไหนบ้างก็มีใน dungeon นะฮะมีกิจกรรมหรือว่ามีสุ่ม เป็นสุ่มกาชานะฮะ ขนาดเกม MMO ยังมีสุ่มกาชานะครับ มีสุ่มออกมาก็ได้ออกมาไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะ อันนี้พอได้มาเป็นสัตว์เลี้ยงได้มาเป็นตัวแล้วนะฮะ ก็มีการอัปเกรด อีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ยังมีเลื่อนขั้นนะฮะ เลื่อนขั้นก็คือเอามอน ที่ไม่ใช้มาผสมนะฮะก็จะเลื่อนขั้นได้นะครับ โอเคเลื่อนขั้น จากหมีป่าเป็นหมีป่าบวก1นะฮะ เสร็จแล้วนี่ up level อันนี้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไม่ได้ค่าประสบการณ์จากการต่อสู้นะฮะ ก็คือเราต้องให้อาหารมันนะครับ อันนี้เราก็ให้ของไป ให้ไปเรื่อยๆนะฮะให้ไปจนกว่าเลเวลจะ up นะฮะ up ได้เท่าไหร่ up ได้จนกว่า up ไม่เกินเลเวลของตัวละครของเรานะฮะ เสร็จแล้วมี up ดาวอีก up ดาว ตะกี้มี จากไม่มีดาวเป็นมีดาวสีขาวสีเขียวสีฟ้านะฮะยังมีไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะฮะเป็นสีม่วงนะฮะยังมีอีกนะฮะไปต่อเป็นสีส้มนะฮะ พออัพจนเต็มทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะมี reborn นะฮะให้เกิดใหม่ เกิดใหม่แล้วยังไงแล้วก็กลับไปอัปเกรด วิธีเดิมเลยเหมือนเดิม ทำขั้นเดิมเลยนะฮะก็คือทำวนไปเรื่อยๆนะฮะ เก่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเรายังมีสัตว์พาหนะอีก สัตว์พาหนะที่ขี่เนี่ยนะฮะคือพอปลดล็อกออกมาแล้วนะฮะเราก็จะได้รับ ค่า status ของ สัตว์พาหนะตัวนั้นทันทีนะฮะ โดยที่เรายังไม่ต้องขี่นะฮะเราก็ได้ ค่า status แล้วนะฮะตัวที่ขี่เราก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอีกนะครับ วิธีการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์พาหนะเนี่ยก็มีหลากหลายนะฮะก็มีทั้งต้องเป็น VIP หรือว่า เติมเงินซื้อนะฮะหรือว่าทำกิจกรรมนะครับหามานะฮะ ก็มีเยอะแยะอีกนะครับ อันนี้ผมซื้อเลยใช้ เพชรได้มาจากกิจกรรมก็ซื้อเลยนะฮะ มีเยอะนะฮะเยอะ เสร็จแล้วใน ยังไม่พอนะฮะในโหมดของสังคมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเลือกฝ่ายนะฮะตอนเราถึงเลเวล 20 เนี่ยก็จะมีให้เลือกฝ่ายเป็น ฝ่าย Freedom กับ Kingdom นะฮะก็คือในฝ่ายเนี่ยก็จะมีการ อัปเกรดโทเทม อัปเกรดโทเทมนี้ก็ใช้ไอเทมอัปเกรดแต่ละขั้นนี่ก็คือมีอยู่ 50 เลเวลนะฮะมี 4 ขั้นรวมกันก็ 200 เลเวลนะฮะก็เยอะเยอะอีกนะฮะ ในนี้ก็จะมีการ เลือกผู้นำค่าย เลือกผู้นำนะฮะโหวตคะแนนนะฮะเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ มันจะมียศ เราจะมียศ ที่อยู่ในค่ายนะฮะซึ่ง ยศพวกนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเรามีค่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น เราก็จะได้รับการเลื่อนขั้นนะครับ ถามว่ามีค่ายแล้วมีประโยชน์อะไรนะฮะก็คือเราไปที่หอเกียรติยศเราก็จะได้รับรางวัล ทุกวันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของค่ายนะฮะ เสร็จแล้วตระกูลนะครับ ยังมีตระกูลตระกูลก็คือกิลนะครับ ก็คือจะมีการ อัปเกรดตระกูลนะครับ การฝึกฝน ตระกูลนะครับ ก็เราก็อัพไปเรื่อยๆนะฮะทีละขั้นนะฮะ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ค่า status ต่างๆนะฮะ ค่าพลังโจมตีป้องกันหลบหลีก critical นะฮะ ซึ่งก็ต้องใช้แต้มตระกูลนะครับ แต้มตระกูลมาจากไหนมาจากการที่เราบริจาคนะฮะ บริจาคไปเราก็จะได้แต่แต้มตระกูลมานะฮะ แล้วก็ไปฝึกฝนนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมี dungeon ตระกูล แล้วก็มีศึกตระกูลนะครับ ศึกตระกูลเลยก็คือสงครามกิลนั่นแหละฮะ ก็คือ อันนี้มันผ่านไปแล้วนะฮะ ก็คือสงครามกิลเนี่ยก็จะมีกำหนด เวลานะฮะว่าจะเปิดในวันไหนบ้างนะครับ ถ้าเราเข้าไปเล่นนะฮะเราก็จะได้รางวัลนะฮะ หรือแค่เข้าไปดูเราก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับ อันนี้ถามว่ามันมีเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรอัพอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็คือตรงนี้นี่จะมีระบบ ค่าความแข็งแกร่งนะฮะแนะนำว่าเราควรที่จะอัพ อะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมีบอกหมดนะฮะว่าเราควรที่จะตีบวกอุปกรณ์ถึงเลเวลเท่าไหร่ อัพดาวถึงเท่าไหร่สัตว์เลี้ยงเนี่ยควรที่จะมีเลเวล เท่าไหร่ ควรที่จะมีอัพดาวเท่าไหร่นะฮะหรือว่า skill level เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ บอกแนะนำหมดทุกขั้นเลยนะฮะว่า เราต้องอัปเกรดอะไรยังไงบ้างนะฮะคือเราทำตามมันไปเรื่อยๆเลยนะฮะเราแทบจะไม่ต้อง มานั่งคิดอะไรนะว่าต้องอัปเกรดอะไรยังไง เราทำตามมันที่มันบอกไปหมดเลยนะฮะ ก็ขอสรุปสำหรับเกม Brave Heart นะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของระบบเกมอันหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยในโลกกว้างแบบ MMORPG นะครับ gameplay ใน Action ที่น่าตื่นเต้นนะฮะ แล้วก็มีโหมดการเล่นที่หลากหลายนะครับ กิจกรรมมากมายที่มีให้ทำตลอดทั้งวันนะครับ แต่น่าเสียดายที่คอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยกลับถูกทำลายลง ด้วย ระบบบอทที่อำนวยความสะดวกให้เรามากเกินไปนะครับ ระบบการพัฒนาตัวละครที่เป็นเส้นตรงนะฮะจากระบบแนะนำความแข็งแกร่งนะฮะทำให้เราแทบจะไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใดๆดัง เช่นที่เกม RPG ควรจะเป็นนะครับ ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นนะฮะก็คือการเร่งเร้าให้เราเติมเงินนะฮะจนทำให้สมดุลของเกมนะฮะเสียไปแบบไม่มีวันหวนกลับนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบเกมแนว MMORPG นะฮะแบบที่ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากนะฮะเน้นแค่เติมเงินก็เก่งได้นะครับ ก็ ลองดู Brave Heart แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะฮะและเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ